ไม่หัวก่อน ไปเปิดได้ก่อน
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หวานไม่มีพักแก้มบุ๋มพีทกันตพรอวดโมเมนต์หวานกลางไลฟ์งานนี้เนี่ยทำเอาคนโสดตายเรียบค่ะ เป็นคู่แตกต่างที่ลงตัวนะคะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธชัย กับหนุ่มนักธุรกิจพีทกันตพรหานพาณิชย์ทายาทเครือโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังนะคะ เรียกว่าเป็นคู่รักแห่งปีนะคะ ที่มีแฟนด้อมแก้มพีทจำนวนมากที่อยากเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขาที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานปนอบอุ่น ชวนให้ยิ้มตามออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด แก้มบุ๋มปรียาดามาตาลาดาในชีวิตจริงของพี่พีทกันตพรผู้หญิงที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตทำให้สบายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนที่พี่พีทเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในกรอบทำงานกับบ้านไม่คิดจะสร้างครอบครัวไม่อยากมีลูก แต่พอมีแก้มบุ๋มเข้ามานะคะ จากคนเย็นชาก็กลายเป็นคนมุ้งมิ้ง รู้จักแบ่งเวลามากขึ้น แล้วก็เอาใจแฟนสาวเก่งมากๆ อย่างล่าสุดนะคะพี่พีทเนี่ยก็มาช่วยแฟนสาวแก้มบุ๋มนะคะไลฟ์ขายของ เรียกว่าหวานมดขึ้นกันเลยค่ะ พวกเขานะคะช่างมีกันและกันจริง ๆ เป็นคู่รักที่มีรสเปรี้ยวหวานปนฮาจนด้อมแก้มพีนะคะ จะดูกี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อ เป็นความรักที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย เป็นความแตกต่างที่ลงตัวคงเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากคู่ของพี่พีทแล้วก็กบเราไปชมความน่ารักของพวกเขากันค่ะ
ไม่ได้หรอ
มาแล้ว
เปิดได้แล้ว
ช่วยแชร์หน่อยนะครับ
มันสวยมันสวยแบบ
มันสวยแล้วมันใช้ได้ทุกวันน่ะ
ทิ้งมันไม่ได้เออมันทิ้งมันไม่ได้ไง
อันนี้ไม่เหมือนหนังใบที่พี่ซื้อนะ
จริงๆ
สวยมาก
อันนี้มันแข็งอันนั้นมันนิ่ม
ใช่ แต่มันน่ารักนะ
ใช่ยี่ห้อนี้
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใช่
เมื่อกี้เราไปผิดช่องเราพร้อมมากกับการไลฟ์
มาแล้วพี่พีทมาแล้วสวัสดีค่ะพ่อค้ามาแล้ว
หรือว่าก็บอจะแกพี่ที
ได้พี่
ช่วยแชร์หน่อยนะครับ
หนุ่มเออ ออกหมดเลยครับไม่
ไม่รู้
หลุดใช่ ได้ครับลองเลยเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อน
ไม่ต้องเขียน
มาแล้วมาแล้ว
ของพี่
วันนี้มีคลิปใหม่นะใน YouTube ครับแต่ว่าเป็นคลิปเก่า
ค้างใช่ไหมครับ
ที่ถ่ายไว้
ถ่ายไว้นานแล้ว
น่าจะปีหนึ่งแล้วครับ
พี่พีทบอกสิว่าสต็อกเราหมดพูดไปเลย
สต็อกเราหมดเพราะว่าเราไม่มีเวลาแม้กระทั่งไปถ่าย YouTube จริงๆช่วงนี้
แต่เพื่อทุกคนก็เลยต้องเอาของเก่ามาก่อน
หลุด หลุดพี่ตัดสายให้หมดเลย
ของเก่ามารีรันนะครับช่วยไปดูกันด้วยนะ
ไม่ของเก่าที่ยังไม่
ตลกมาก
เผื่อ
ของเก่าที่ยัง
ออน
คนยังไม่ดูไง
ไม่ออนแต่ว่าน่ารักนะจริงๆพอ
อะไรนะ
เผื่อบางคนเขาก็ยังไม่ดูไง
ไปดู อันนั้นเป็นช่วงแรกๆที
อุ้ยขึ้นไปบ้าง1,200
1,200นะ
ถ่าย
เพจขึ้นไวกว่าไอ้นี่อีกมั้ง
ขึ้นไปกว่าเกือบตัวอีกนะ
<laughs> ไม่แต่ว่าอยู่ไม่นานนะเดี๋ยว น้องมาขายต่อครับ
ดูแล้วค่ะน่ารักเขาบอก
แล้วมีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่กี่ตัว ตัวละ45 บาท ไอ้ที่บีบๆรหัสคือพอพาน281นะครับ
มา เดี๋ยวไม่เยอะแล้วนะคะ
เหลือนิดนึง
นี่เก่งเธอจะเอาอันนี้ไหม
อะไร
เก็บ GA 110นะครับอันนี้เป็น
อ๋อสกอตเทปกาวแล้วไม่เก่ง
มอน 01หมดแล้วค่ะ
ตั ว limited
เธอ ใครอยากมีแอป ใครอยากมีสมาร์ทวอทดีๆใส่หมดค่ะ
พอพาน271 หมดแล้วค่ะ
เก็บ
อ๋อ
กินที่นั่นก็ได้
เออหนูไม่ได้เขียน
ไม่เป็นไร
ขอนะ
มา
ได้เข้าเลย
หนูมีคนขอหนูไปแล้ว
สูบบุหรี่
เรามีแหวนไหนสวมสิ
ได้
5,000ใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
5,000 ทั่วใช่ไหม
นี่
5,900ค่ะ
ถ้าใคร
9
5,900
อ๋อไม่เอาแค่บอกความสาม
ขอบคุณ
เขาบอก
จะ
คุณมาลี
5,500 หรือ
รีบจำรหัสจะ
ค่ะ
5,900
ได้เวลาหาจะรีบจำ
5,900 5,900
ถ้าใครจะไปขอนะนี่แหวนเลยอันนี้กี่กะรัตไม่รู้ใหญ่มาก
ค่ะ
<laughs> มีกล่องให้ด้วย
ทำไมไม่ขอแหวนเท่านี้
แล้วหนูใส่ยังไง
ปะเนี่ย ถ้าให้ 14.9 ก็เท่านี้แหละ
ก็ใส่อย่างเงี้ย ก็ใส่อย่างเงี้ย
อย่างนี้ต้องเป็นร้อยเท่าก้อนหินเลย
แล้วเดินไปไหนแล้วคนเห็นเพชรขนาดนี้เหรอ หนักไหม
สมมติถ่ายรายการนางร้ายไทยแลนด์ดิ
รหัสเสื้อลิซ่าอก48
น้องคะ
นาฬิกาเกลี้ยงแล้วครับ
น้องอย่างเงี้ย
ลอลิง19ครับลอลิง19
อะไร
เขาถามเลยอก48เสื้อลิซ่าลอลิง19
อ๋อ
ตลกปะ
อันนี้แหวนนี่อันละ180นะครับ
มีอันเดียวปะคะ
พอฟัน 45 ค่ะ
มีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมีพอพาน45นะครับ
พอพาน 45ค่ะแหวนขอแต่งงานนะคะแก้มพีท
ห้า 45 ไปบอกว่า
มี9อัน
มี 9 อัน
45 เห็นที่สั่งที่ไหนอ่ะอ๋อไม่ใช่พีท
ของเขาแถมมาในเสื้อคุณพีตัวอยู่
180 บาท
พอพานเลยนะคะ
ประมาณ400กล่องเหมือนคาเทีย
เขาแถมเสื้อคุณพี
กล่องแต่จริงกล่องเหมือนกันทีเดียว
กล่องเป็น คาเทีย
พอพาน
ไหนส่งเขาหน่อยดิ
พอพานอะไรนะคะ
45ป่ะ
พอพาน45ค่ะ
45 ค่ะ
พอพาน45ค่ะเหลือ
จริงๆตอนแรก
3 อันสุดท้ายแหวนหมอนแหวนหมอน
ดูไม่เหมือน
เขาให้เด็กน้อยเนาะ
ไม่เหมือนจุกนมอะ
หา
อะไร
จุกนมจุกเด็กๆที่ไหนอมใหญ่ขนาดนี้
แต่ว่าเวลาเด็กน้อยกำลังฟันจะขึ้นนะเขาก็เล่นนะ
เด็กจุกนมที่ไว้กินในเด็กดูดในดูดจุกนมปลอม
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ